ครับก็สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผมก็พบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับรอก DC Air นะครับผมก็คลิปที่ผ่านมานะครับก็จะมีการผ่ารอกแล้วก็ รีวิวนะครับ test ระยะไปบ้างแล้วนะครับผมสำหรับการ test ระยะนะครับก็เป็นการทำ test ระยะคร่าวๆนะครับ ก็ ให้ผลเป็นที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับเพราะว่า ในส่วนของ spool เนี่ย นะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยในส่วนส่วนของ spool ฝั่งที่เป็นลูกปืนเนี่ยครับเห็นไหมครับ ความลาดเอียงเนี่ย ความหน้าสัมผัสเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ หน้าสัมผัสฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีขอบแล้วก็เว้าลึกเข้าไปนะครับผมตรงนี้นะครับแต่ฝั่งเนี้ยมันจะเรียบเสมอนะครับเลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่ว่า ให้มันไปสัมผัสกับแม่เหล็กนะครับเนี่ยครับให้ได้มากที่สุดนะครับ นะครับเนี่ยครับ แล้วก็ ทำให้การหน่วงของรอกตัวนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีและฟู่ค่อนข้างยากนะครับผมก็ถือเป็น อะไรที่ ผมว่ามันดีเลยแหละนะครับมันดีเลยแหละนะครับอ่ะแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับสลับลูกปืนนะครับ โดยที่ผมเอา ลูกปืนนะครับของทางรอกนะครับ รอกเบสหยดน้ำนะครับอ่านะครับ รอกเบสหยดน้ำของไดว่าอัลฟานะครับนี่นะครับ ภายในนะครับผมเอาลูกปืนภายในนะครับแทบจะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ของรอกไดว่าอัลฟานะครับผมอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นฝาหน่วงซึ่งใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ลูกปืนทั้งหมดสี่จุดนะครับที่ผมจะเอามาใส่รอก DC Air วันนี้นะครับก็คือลูกปืนของ Daiwa Alpha นะครับผมอ่านะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันใส่ได้ไหมเบอร์เดียวกันไหมนะครับก็ ลูกปืนของ Daiwa Alpha นะครับเป็นที่น่าจะเป็นที่รู้ๆกันว่ามันเป็นลูกปืนเกรดที่ค่อนข้างดีนะครับดีมากๆนะครับแล้วก็ มีรหัสนะครับ ซี อาร์ บี บี ที่มันสำหรับเล่นกับงานน้ำเค็มได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเกรดสแตนเลสนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกรดที่ดีเลยนะครับ ก็วันนี้จะเอามาเปลี่ยนใส่รอกเจ้ารอก ดี ซี นะครับก็จะมีลูกปืนใต้เฟืองพิเนียนนะครับลูกปืนประคองเสาที่อยู่ติดกับลูกปืนกันตีกลับนะครับแล้วก็ลูกปืนใต้เสานะครับแล้วก็ลูกปืนตัวนี้นะครับ ก็อยู่ตรงเฟืองเกียร์สายนะครับของรอก ดี ซี นะครับอ่ะนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามันสลับได้ไหมซึ่งผมแกะรอไว้แล้วนะครับว่าอ่า รอก ดี ซี เนี่ยค่อนข้างแกะมันส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีน็อตนะครับมันเป็นอ่า เป็นแหวนรูปตัว E นะครับซึ่งต้องใช้ปลายแหลมเนี่ยแคะออกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูจุดแรกกันเลยนะครับผมที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะมีลูกปืนนี่ครับ ตรงนี้นะครับผมที่อยู่ตรง ใต้เสานะครับอ่าประคองนะครับเสานะครับตรงครับ ของเดิมเนี่ยรอก ดี ซี นะครับก็จะเป็น อ่า วงในแปดนะครับวงนอกสิบสองนะครับแล้วก็ ความหนา สามจุดห้า นะครับผมนี่นะครับ อ่ะ ส่วนของไดว่านะครับอัลฟานะครับดูนะครับวงใน แปด นะครับวงนอก สิบสอง นะครับแล้วก็ความหนา สามจุดห้า นะครับก็ถือว่าเท่ากันเป๊ะนะครับอ่านะครับเท่ากันเลยนะครับก็ใส่ด้วยกันได้หนึ่งจุดนะครับอ่ะมาดูจุดที่สองนะครับตรงนี้นะครับของรอก ดี ซี ก็คือ ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับจุดนี้นะครับผมซึ่ง ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับผม ที่ให้มาเนี่ย ผมว่า มัน มันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับมันจะมีความสักๆอยู่นะครับซึ่งหมุนเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับอ่ะจะมาดูว่าของเดิมเนี่ยวงใน แปด มิลวงนอก สิบสอง มิลนะครับ ความหนา สามจุดห้า มิลนะครับอ่ะทีนี้แล้วมาดูนะครับ ดูของไดว่านะครับอัลฟานะครับวงใน แปด มิลนะครับวงนอก สิบสอง มิลนะครับแล้วก็ความหนา สามจุดห้า มิลนะครับ ความลื่นนะครับความ smooth ความลื่นโอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับคนละเรื่องเลยนะ อ่ะถือว่าสลับใส่ด้วยกันได้นะครับอ่ะนะครับผมยกออกนะครับของเดิมนะครับเอาออกนะครับเอาของไดว่ามาใส่นะครับผม นี่ ใส่ด้วยกันพอดีเป๊ะนะครับ ลงล็อกพอดีเป๊ะเลยนะครับแยกออกไปก่อนจุดต่อไปนะครับจุดนี้นะครับผมลูกปืนลูกเล็กนะครับ อีกสองตลับนะครับก็ใต้เสานะครับตรงนี้นะครับผมวัดแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นขนาดเดียวกันนะครับใส่ได้นะครับ และก็ นะครับ ในเฟืองเกียร์สายนะครับลูกปืนตัวนี้นะครับก็เป็นขนาดเดียวกันนะครับใส่ได้ด้วยนะครับผมนะครับ และก็ลูกปืน knob นะครับนี่นะครับลูกปืน knob ของเดิมเนี่ยจะเป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองวงในห้ามิลนะครับวงนอกนะครับแปดมิลนะครับความหนานะครับ สองจุดห้า มิลนะครับอ่ะมาดูลูกปืนของไดว่านะครับวงในนะครับห้ามิลนะครับ วงนอกแปดมิลนะครับความหนา สองจุดห้า มิลเท่ากันเป๊ะนะครับก็ใส่ด้วยกันได้เลยนะครับเนี่ยนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับผมนะครับ ก็ลูกปืนภายในของทางฝั่งของรอกไดว่าอัลฟานะครับรุ่นนี้นะครับอะไหล่เยอะมากก็จะมีกลุ่มนะครับไดว่าใน Facebook นะครับก็ สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้นะครับมีน้าๆมาระเบิดระเบิดรอกขายนะครับอ่านะครับก็มีอะไร หลายๆส่วนนะครับเอามา เอามาใช้ได้นะครับแล้วก็ลูกปืนเนี่ยนำมาใช้กับรอกตัวนี้ได้เลยนะครับก็ จะมีสรุปนะครับก็จะมีทั้งหมด หนึ่งนะครับสองใต้เสานะครับสามเฟืองเกียร์สายนะครับสามจุดนะครับแล้วก็ สี่ก็จะเป็นที่อยู่ติดกับอ่า ลูกลูกปืนกันตีกลับนะครับนี่นะครับ ลูกปืนที่สามารถอัปเกรดได้นะครับแล้วก็ต้อง แกน knob นะครับก็ได้อีก สอง จุดนะครับ เป็น สี่ ตลับนะครับ ถ้าจะอัพนะครับ ก็เอามาอัปเดตให้กับนานานะครับ ได้ดูกันนะครับว่ามันสามารถอัปเกรด ลูกปืนของ Daiwa Alpha ได้นะครับ แล้วก็ทำให้การหมุน smooth และก็เนียนขึ้นนะครับอ่ะนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงฝารอกฝั่งนี้นะครับ ก็ใครจะ เอาไปอัพเป็นลูกปืนที่เกรดที่ดีขึ้น หรือว่าลูกปืนเซรามิกก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ผมผมวัดขนาดไว้ในคลิปผ่ารอกแล้วนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ผมอ่ะนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่จะมาอัปเดตสำหรับรอก DC Air นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาอัปเดตให้กับนานานะครับ แล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีไว้เพียงเท่านี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ